สวัสดีครับ วันนี้เรามาอัปเดตข้อมูลสั้นๆ เพิ่มเติมเกี่ยวกับการชม Keynote งาน WWDC 2020 และการเปิดตัว iOS 14 ซึ่ง Apple เพิ่งร่อนบัตรเชิญการชมงานอย่างเป็นทางการไปเมื่อวานนี้ครับ ซึ่ง Apple แจ้งว่าแฟนๆ ทั่วโลกสามารถเลือกรับชมงานถ่ายทอดสดได้ถึง 5 ช่องทางเลยครับ นั่นคือผ่านทางเว็บ apple.com หรือเว็บไซต์ Apple Developer หรือรับชมผ่าน Apple TV รวมถึงการสตรีมผ่าน YouTube และผ่านแอป Apple Developer ครับ ล่าสุดวันนี้ Apple เปิดลิงก์บน YouTube ในช่องของ Apple เองครับ เตรียมพร้อมให้รับชมกันแล้วครับ โดยมีกำหนดการถ่ายทอดสด โดยในขณะที่ทำคลิปนี้คือในอีก 5 วันข้างหน้า โดยจะถ่ายทอดสดในวันที่ 23 มิถุนายน พศ 2563 ในเวลา 0.00 นาฬิกาในบ้านเรานั่นเองครับ ลิงก์ของการถ่ายทอดสดนี้จะอยู่ในคำอธิบายใต้คลิปนะครับ เพื่อนๆ ยังสามารถคลิกหรือแตะปุ่มรูปกระดิ่ง เพื่อตั้งการแจ้งเตือนการเปิดงานด้วยครับ เพื่อนๆ คนไหนรอชมงาน รอลุ้นการเปิดตัว iOS 14 กันบ้างครับ ยกมือขึ้น เอ้ย คอมเมนต์มารอชมงานพร้อมกันครับ ถ้ามีข้อมูลใหม่ๆเพิ่มเติม ผมจะรีบมาอัปเดตให้เพื่อนๆ ได้ทราบกันเลยครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชม แล้วพบกับสอนใช้ง่ายนิดเดียวในตอนหน้า สวัสดีครับ